สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Auto Motor Thailand วันนี้ครับมีเรื่องราวของรถเล็กนะฮะที่จะเขย่าวงการรถยนต์ นั่นก็คือเรื่องราวของ BYD SEAL ไฟว์ DM-i Super Hybrid กับรถ Plug-in Hybrid รุ่นแรกในคลาสของ B Segment ที่ทำระยะทางได้ถึงนะฮะ ทะลุ หนึ่งพัน กิโลเมตรเป็นที่เรียบร้อย เรื่องราวทั้งหมดครับรวมถึง challenge แข่งประหยัดรีวิวและทดลองขับ รวบรวมกันอยู่ในช่วงรถต้องรู้วันนี้ครับ ท่องโลกยานยนต์นะครับเราเริ่มต้นกันที่ Big Motor Sale เนี่ยเตรียมความพร้อมพร้อมโชว์เป็นที่เรียบร้อย รวมไปถึงกับ Mazda Mid-Year Sale ซึ่งเป็นโปรโมชั่นในช่วงกลางปีแบบนี้ครับ และข่าวอื่นๆอีกเพียบเลยครับท่านผู้ชมครับสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันสตาร์ทได้ราบรื่นแต่บางครั้งก็มีติดขัด ปัจจัยหนึ่งเรื่องนั่นคือเรื่องของแบตเตอรี่เสื่อม อาการต่างๆเหล่านั้นรวมไปถึงวิธีการตรวจเช็คว่าแบตเตอรี่เสื่อมจะเป็นเช่นไรนั้นนะฮะรู้ก่อนขับกับ อีซูซุมีคำตอบให้ครับหลังโฆษณาห้ามพลาดครับ Plug-in Hybrid ไซส์เล็กรุ่นแรกกับน้ำมันหนึ่งถัง สี่สิบห้า ลิตรทำระยะทางได้ทะลุพันโล รออยู่ครับ
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่งสะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
New MG เอส ห้า อี วี ที่ไหนก็นิ่ง ชาร์จไว วิ่งไกลสุดๆ พร้อมให้ Lifetime Warranty ด้วย New MG เอส ห้า อี วี เด่นทุกด้าน ได้ใจทุกคน
แรงประหยัดทนเกาะถนน คุ้ม D-Max ดีจริงโดนใจทุก gen ลุ้นทองสองสลึงทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ ยี่สิบสอง รางวัลรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รางวัล มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
New MG เอส ห้า อี วี ที่ไหนก็นิ่ง ชาร์จไว วิ่งไกลสุดๆ พร้อมให้ Lifetime Warranty ด้วย New MG เอส ห้า อี วี เด่นทุกด้าน ได้ใจทุกคน
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
แรงประหยัดทนเกาะถนน คุ้ม ดี แม็กซ์ ดีจริงโดนใจทุก gen ลุ้นทองสองสลึงทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ ยี่สิบสอง รางวัลรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รางวัล มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
วันนี้มีรถใหม่มานำเสนอพร้อมกับ challenge เบาๆในเรื่องของการประหยัดน้ำมันครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะฮะ เป็น product ล่าสุดจาก บี วาย ดี กับ BYD SEAL ห้า หรือ Seal ห้า ที่ว่าครับ รถคันนี้มากับเทคโนโลยีไฮบริดที่เป็นในรูปแบบของ Plug-in Hybrid หรือทาง บี วาย ดี เขาเรียกว่า ดี เอ็ม ไอ ซึ่งตัวนี้นะครับค่อนข้างจะประหยัดเชื้อเพลิงแล้วก็มีในเรื่องของโหมด อี วี หรือว่าการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวเนี่ย ตัวเลขเขาทำได้ค่อนข้างจะสูงโอ้โหท่านผู้ชมครับ First Impression ข้างในโคตรใหญ่เลย เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในคลาสของ B segment นะ แต่ระยะฐานล้อนะครับ หน้าไปหลังเนี่ย สองจุดเจ็ด เมตร แต่เขาจะไปฟัดใน segment นี้ครับ segment ของ Yaris segment ของ City แต่เป็นเพียงหนึ่งเดียวในตลาดที่เป็นไซส์เล็ก แต่มีเสียบปลั๊ก plug-in hybrid แล้วก็เครื่องที่เขาเป็นกำลังขับเคลื่อนเนี่ยเขาจะเน้นการทำงานของไฟฟ้าเป็นหลักนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะมีเครื่องยนต์มาทำงานบ้างเป็นบางจังหวะครับ แต่อย่างนี้ First Impression ที่ว่าตัวรถเนี่ยเจ๋งนะ ไฟหน้าไฟหลังเนี่ยเป็น Matrix แอล อี ดี ทั้งคู่เลยนะฮะ ทั้งหน้าหลังแล้วก็ร่วมสมัยเป็น แอล อี ดี แถบยาวนะ ชิ้นส่วนต่างๆ ชิ้นงานต่างๆ คุณอาจจะไปคุ้นตากับ บี วาย ดี ในหลายๆรุ่นนะ คือพูดง่ายๆอุปกรณ์ของยุคสมัยนี้มีอะไรเนี่ย บี วาย ดี อัดมาให้เต็มเลยครับ แต่นี่ครับตัวรีโมทคอนโทรลของเขา แล้วก็มีการ์ดตัว เอ็น เอฟ ซี มาด้วยนะ ซึ่งอย่างนี้เขาจะมีชื่อว่า บี วาย ดี App นะนะครับ บี วาย ดี Super App เนี่ยนะ คือคุณเอาข้อมูลของรถเนี่ยไว้ในโทรศัพท์ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ไปโทรศัพท์เนี่ยไปทาบกับด้านข้าง ซึ่งเป็นตัว อ่านสัญลักษณ์ของระบบเนี่ยมันก็สามารถเข้ารถได้ สตาร์ท on ระบบได้ on แอร์ได้นะฮะให้ความเย็นทั่วห้องโดยสารได้ เนี่ยมันคือข้อดีของเขาซึ่งตรงนี้เนี่ย ยังมีเพิ่มเติม รถดูทรงซีดานนะฮะดูทรงแบบ เอ่อหรูหราขนาดกลางเบาะที่ให้มาเป็นทรงกึ่ง bucket seat ด้วย จะดูซิ่งไปไหนนะแต่มันก็ดูแบบเออทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นมานะกับจากไอตัวเบาะ bucket seat ชิ้นเดียวเนี่ยแหละพื้นฐานของเขาเนี่ยเป็นตัวของขุมพลัง สองระบบที่ทาง บี วาย ดี เขาเรียกว่า DM-i Super Hybrid นะฮะตรงเนี้ย ทำงานยังไง เมื่อกี้บอกไปละ แต่มาลง detail กันนิดนึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขับขี่จะเป็นในรูปแบบของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับพละกำลังรวมอย่างนี้ครับสองร้อยสิบห้าแรงม้าเลยนะถือว่าค่อนข้างจะสูงศูนย์ถึงร้อย เจ็ดจุดห้า วิเอง เอ่อพละกำลังที่ว่าเนี่ยมาจากการทำงานของสองระบบ หนึ่งนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยม้านะฮะ เขาจะทำหน้าที่ในการ ปั่น นะเชื้อเพลิงไปแปลงเป็นพลังงานขับเคลื่อนมอเตอร์ใช่ไหมฮะแล้วก็ในบางครั้งบางช่วง ตัวเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาเองในกรณีที่แบตอ่อนนะครับ ระหว่างนั้นเราสามารถ regen กลับไปได้นะแล้วก็ ถ้าตัวแบตอ่อนเขาจะตัดการทำงานไปที่ตัวของเครื่องยนต์เองนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังค่อนข้างจะสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลวัตต์นะรวมๆกันแล้วก็ประมาณสองร้อยสิบห้า แรงม้า โดยประมาณนะครับถือว่าเป็นระดับแรงม้าที่ค่อนข้างจะสูงนะในคลาสเนี้ยนะเดี๋ยวไปลองดูว่าอัตราเร่งเขาเป็นยังไงบ้างช่วงล่างแม็กเฟอร์สันข้างหลังเป็น torsion นะครับ มีเรื่องของการ ช่วยระบายความร้อนให้เบรก อยู่ที่เบรกหน้าแล้วก็เรื่องของโครงสร้างตัวถัง ต้องพูดถึงต้องพูดถึงเพราะว่าอย่างนี้ อารมณ์รถแข่งเลยท่านผู้ชมประตูทั้งสี่บานเนี่ยเขามีการดามเหล็กที่เราอาจจะคุ้นหูในชื่อของ roll bar roll cage เนี่ยนะฮะ อยู่ข้างในประตู ตัวหลังคานะมีเหล็กหลายเส้น นะครับเป็น ทังสเตน คาดเอาไว้เพื่อในเรื่องของความแข็งแกร่งความทนทาน นั่นเองนะตรงนี้ก็ เรียกว่า make sure ในเรื่องของความปลอดภัยให้อีก step หนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ที่ติดตั้งในรถคันนี้ อย่างนี้ลืมแจ้งไป Seal ห้าเนี่ยนะตอนเปิดตัวเขาจะเปิดตัวด้วยกันสองรุ่น standard กับตัวของพรีเมียม ซึ่งไอความแตกต่างที่ว่าเนี่ย ชัดเจนสุดๆคือเรื่องของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ในรุ่น standard อยู่ประมาณ สิบสาม กิโลวัตต์แต่ในรุ่นพรีเมียมอยู่ที่ สิบแป ดจุด สาม กิโลวัตต์นะฮะ สิบแปด กิโลวัตต์กว่า ซึ่งไอ้ สิบแปด กิโลวัตต์กว่าเนี่ยทำระยะทางตาม เอ็น อี ดี ซี เขา เคลมไว้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เพราะฉะนั้น ดับเบิลยู แอล ที พี หรือพอมันมีการใช้งานจริง มีตัวแปรอื่นๆเข้ามาในการใช้งานเนี่ย มันจะ drop ลงมา ถ้า เก้าสิบ โลได้ก็ถือว่า แจ๋วแล้ว ซึ่งวันเนี้ยเราจะเอาการขับขี่ต่างๆนะครับ ทั้งมอเตอร์ไฟฟ้ารวมถึงกับการใช้งาน เครื่องยนต์จากน้ำมัน มาเป็นตัวชี้วัดว่า ระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตร พอกลับมาถึงตัวของฟีนิกซ์แล้วเนี่ย รถทั้งหมดในวันนี้ร่วมๆ สามสิบ คันนะ ที่เข้าร่วม challenge นี้ ใครมีตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ประหยัดที่สุด ขยายความในตัวแบตนิดนึงครับ สิบแปด กิโลวัตต์ที่อยู่ในรุ่นพรีเมียมเนี่ยนะฮะ เขามีตัวปลั๊กเสียบมาให้ แล้วก็อ้อรวมไปถึงตัว วี ทู แอล ด้วยที่ติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน อย่างนี้ ตัวเนี้ยถ้าชาร์จเต็มนะ จากตัวปลั๊กที่เขาติดมาให้ที่เรียกว่าเป็น ปลั๊ก Emergency เนี่ยนะ ประมาณสัก แปด ชั่วโมงบวกๆ เขาไม่ได้รับ ดี ซี นะครับ รับแต่ เอ ซี อารมณ์นี้พ่อบ้านทำงานเสร็จกลับบ้านไปเนี่ย คุณจิ้มชาร์จไว้เลย หนึ่งคืน เช้ามาแบตเตอรี่ก็เต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลคุณวิ่งไปทำงานต่อ เอ ดัส กับรถของค่ายทางฝั่งประเทศจีนเนี่ยคงไม่ต้อง สาธยายอะไรมาก มีอะไรเขาให้มาหมดเลยนะครับ แล้วก็เปิดปิด on off ระบบได้นะ รถคันนี้นะ ที่ทางบริษัทผู้ผลิตเขาเคลมเอาไว้นะฮะ อัตราสิ้นเปลือง สามจุดแปด ลิตร ต่อระยะทาง หนึ่งร้อย กิโล โห ไม่ธรรมดานะ แล้วก็ถ้าน้ำมันเต็มถัง นะครับ ระยะทางที่เขาทำได้ อย่างตอนนี้ขึ้นโชว์อยู่ที่หน้าจอเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร เริ่มใกล้สิ่งที่ผมเคยพูดถึงในหลาย ๆ เทปที่ผ่านมาครับว่าถ้าเป็นไฮบริดแล้ววิ่งหนึ่งถังอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรเมื่อไหร่เนี่ย น่าสนใจเลยทีเดียว ณ วันนี้ BYD Seal ไฟว์ มาแล้วครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะฮะ ในส่วนของพลังงานแบตเตอรี่ค่อนข้างจะเหลือน้อยแล้วนะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะที่แสดงอยู่ที่หน้าจอ เล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อกี้ผ่านมาฮะเราเดินทางจากกรุงเทพมาถึงที่สมุทรสงครามเนี่ยนะ พบเจอหลายเรื่องราวที่อยากเล่าให้ฟัง อันดับแรกนะครับ เรื่องของช่วงล่าง การเก็บ รอยต่อของถนนนะคอสะพานต่างๆเนี่ย ช่วงล่างของรถคันนี้ครับ set up มา feeling วัยรุ่นเลยแหละ ออกตึงๆหน่อยนะครับ แต่ว่า ระยะทางที่เราใช้ในการเดินทางมาเนี่ยไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนัก เต็มที่อยู่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ก็จะเจอ อย่างที่ว่านะฮะ ไม้สารตัดข้างหน้า เรื่องของช่วงล่างกับตัวหลัง torsion beam ที่ set up มานะ ออกตึงๆ ออกแบบอารมณ์วัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงนะฮะ แต่ก็ งานการซับแรงสั่นสะเทือนต่างๆเนี่ยทำได้ถือว่าโอเคกับรถในคลาสนี้นะครับในส่วนของ B segment เนี่ย และที่น่าสนใจ ห้องโดยสารเก็บเสียงโคตรดีครับ คือเงียบเงียบเลยนะถ้าคุณมาดูคลาสของรถกับการที่เขาให้มาขนาดนี้การประกอบแบบนี้เนียบขนาดนี้เนี่ยนะครับ โห แล้วก็มีโอกาสได้ไปลองในส่วนของเบาะหลัง เบาะหลังเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการพัฒนาในเรื่องของพนักพิง ทำให้มีองศาความลาดเทที่ ให้สรีระของร่างกายเนี่ยได้ผ่อนคลายนะครับตรงนี้ อาจจะต้องลองในลักษณะการวิ่งทางไกลดูซึ่งวันนี้นะครับเมื่อกี้ผมลองนั่งดูเบาๆเลยนะ ก็รู้สึกว่าโอเคอะพนักพิงมันไม่ได้หลังตรงมากนักนะฮะ รวมเบ็ดเสร็จการเดินทางทั้งหมดวันนี้นะ โดยประมาณนะครับหกชั่วโมงเศษๆ แค่กรุงเทพอัมพวานะแต่ระยะทางก็ร่วมๆสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับน้ำมันที่ใช้นะผมใช้ประมาณ เกือบเกือบ ห้าจุดสี่ ลิตรโดยประมาณกับระยะทางทั้งหมดร่วมๆสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรซึ่งการทำงานของเขาเนี่ยมันไปทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าครับอย่างนี้ฮะ ในกรณีที่ regen ผมเรียกง่ายๆแล้วกันนะ คือมันจะ regen ได้ไวใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วก็ได้พลังงานกลับมาในตรงนี้เนี่ย มันทำให้คือผมสังเกตจากตอนนี้มันหมดสุดเลยนะฮะเขาจะตัดที่ยี่สิบห้าตอนแรกคิดว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมดละ ลงมาเรื่อยๆจนถึง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขับไปสักพักหนึ่งมันกลับมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ต่ออีกประมาณสักโลสองโล แล้วก็กลับมาให้ล้อมันปั่นใหม่ก็อยู่อย่างเงี้ยครับวนเวียนตามลูปมันไปเรื่อยๆนะฮะรวมๆแล้วตัวเลขประมาณเนี้ย โอเคนะเป็นเงินสองร้อยบาทผมใช้ระยะทางสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรกับไม่ถึงสองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทหน้าตู้เมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าโอเคแล้วอย่างนี้มาแล้วครับคันแรกที่น้ำมันหนึ่งถังทำระยะทางได้ทะลุพันกิโลเมตรต้องกล้าพูดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมีตัวของ Plug-in Hybrid เข้ามานะแล้วก็เป็นรถรุ่นเดียว ใน segment นี้นะครับที่เป็นรูปแบบของเอ่อการทำงานลูกผสมของมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์รูปแบบของ Plug-in Hybrid มีทีเด็ดที่ขาดมากมายอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจวันนี้น้ำมันหนึ่งถังทำทะลุ หนึ่งพัน กิโลเมตรเป็นที่เรียบร้อยกับ BYD Seal ไฟว์ DM-i Super Hybrid รถยนต์ต้องเรียกว่าเป็น Plug-in Hybrid ไซส์เล็ก ในส่วนของ B segment ที่กำลังจะเข้ามาทำตลาดและกำลังจะไปเปรี้ยวกับในคลาสของ Yaris คลาสของ City
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่ง สะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
New เอ็ม จี เอส ห้า อี วี ที่ไหนก็นิ่ง ชาร์จไว วิ่งไกลสุดๆ พร้อมให้ Lifetime Warranty ด้วย New เอ็ม จี เอส ห้า อี วี เด่นทุกด้าน ได้ใจทุกคน
แรงประหยัดทนเกาะถนน คุ้ม D-Max ดีจริงโดนใจทุก gen ลุ้นทองสองสลึงทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ ยี่สิบสอง รางวัลรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รางวัล มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
New เอ็ม จี เอส ห้า อี วี ที่ไหนก็นิ่ง ชาร์จไว วิ่งไกลสุดๆ พร้อมให้ Lifetime Warranty ด้วย New เอ็ม จี เอส ห้า อี วี เด่นทุกด้าน ได้ใจทุกคน
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
แรงประหยัดทนเกาะถนน คุ้ม D-Max ดีจริงโดนใจทุก gen ลุ้นทองสองสลึงทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ ยี่สิบสอง รางวัลรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รางวัล มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
สนับสนุนโดย Mazda Ford เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Auto World Thailand ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับกำลังจะมาถึงแล้วสำหรับงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปีนี้เขาฉลอง สิบสอง ปีของการจัดงานนะครับ มีงานบางกอกออโต้ซาลอนนะครับ เข้ามารวมอยู่ในงานเดียวกันด้วยจรวยขันมณีประธานกรรมการบริหารบริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ปและประธานกรรมการอำนวยการจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลแกรนด์มอเตอร์เซล สองพันยี่สิบห้า หรืองาน Big Motor Sale สอง พันยี่สิบห้า ได้บอกว่ายานยนต์ Square Group นั้นก็มีความพร้อมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในการจัดงานในปีนี้ให้เป็นมหกรรมขายรถยนต์และมอเตอร์ไซค์สำหรับทุกคนในครอบครัวด้วยผลิตภัณฑ์ยานยนต์หลากหลายและในปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง ของการจัดงานจึงได้ผนึกกำลังกับบริษัท คาโนแอนเนส จำกัดในเครือสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดผู้จัดงานบางกอกออโต้ซาลอนและบริษัท ที เอ็ม เอฟ จำกัดจัดงานต่อเนื่องกันซึ่งเป็นปรากฏการณ์สำคัญของวงการยานยนต์ที่จะรวมทั้งรถบ้านรถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์อุปกรณ์ตกแต่งรถ Modify ระดับ World Class มารวมอยู่ด้วยกันงาน Big Motor Sales ก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมส่วนงานบางกอกออโต้ซาลอนซึ่งจัดพร้อมกันที่เดียวกันที่ไบเทคบางนาเนี่ยนะครับก็จะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ Mazda เสนอแคมเปญที่น่าสนใจมากๆนะครับ Mazda Mid-Year Surprise ลดกันแบบสุดๆของแถมเพียบ บริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดกระตุ้นตลาดรถยนต์ครึ่งปีหลังเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในรอบทศวรรษด้วยการจัดแคมเปญต้อนรับลูกค้าใหม่เข้าสู่ครอบครัว Mazda กับ Mazda Mid-Year Surprise ข้อเสนอ Mazda แห่งปีซื้อรถลุ้นรถออกรถ Mazda ทุกรุ่นในเดือนสิงหาคมและกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ลุ้นรับทันทีกับโชคสองต่อรวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านแปดแสน บาททั้งรางวัลประจำเดือนแจก Apple iPhone สิบหก อี Apple iPad เอ สิบหก และเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ชาร์ปรวมรางวัลทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบ รางวัลและรางวัลใหญ่ New Mazda สอง Essential รุ่น หนึ่งจุดสาม Prime อีก หนึ่ง รางวัล นอกจากนี้ Mazda ยังมอบข้อเสนอพิเศษเพิ่มเติมให้ลูกค้าเมื่อออกรถ Mazda คันใหม่รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทพร้อมเอกสิทธิพิเศษสำหรับเจ้าของรถยนต์ Mazda และครอบครัวหรือ Mazda Family รับเพิ่มเติมพิเศษอีกเป็นบัตรน้ำมันมูลค่าสูงสุด สามหมื่น บาท แคมเปญพิเศษนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ MG ประกาศว่าปีนี้นี่ยอดขายของเขาเพิ่มขึ้นสูงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวนทางกับตลาดเลย เป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์สำหรับไทยกับจีน ห้าสิบ ปีด้วยครับ บริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดได้เข้าร่วมงาน Yuyuan Lantern Festival สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน เพื่อประกาศบทบาทของ MG ในฐานะที่ MG เป็นตัวแทนของนวัตกรรมจีนยุคใหม่ ที่ไม่หยุดเพียงแค่การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการขับขี่ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพอันมั่นคง ระหว่างสองแผ่นดินที่ร่วมพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ความก้าวหน้าและวิสัยทัศน์สู่อนาคตที่ยั่งยืน โดยนำเสนอ New เอ็ม จี สี่ Electric รถแฮชแบ็กพลังงานไฟฟ้า New MG ไอ เอ็ม หก รถ เอส ยู วี คูเป้ไฟฟ้า และ New MG เอส ห้า อี วี รถ อี วี มหาชนรุ่นล่าสุด พร้อมกันนั้น พงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนวงศ์รองกรรมการผู้จัดการได้ชี้แจงว่าผลการดำเนินงานของ MG ในช่วงครึ่งปีแรกนั้น มียอดขายรวมกันกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด คัน โตขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยรถ MG ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีนั้นก็ได้แก่ New MG สี่ Electric New MG เอส ห้า อี วี New MG ไอ เอ็ม หก All New MG สาม Hybrid Plus และ MG ห้า Pro สำหรับครึ่งปีหลังนี้ MG ยังคงเดินหน้ายกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าที่คุ้มค่าและเข้าถึงง่ายให้แก่ผู้บริโภคคนไทยต่อไป Honda เปิดศูนย์การแสดงนิทรรศการของเขานะครับ เป็นการแสดงเทคโนโลยีที่น่าสนใจเรียกว่า The M O.V.E. by Honda บริษัท Asian Honda Motor เปิดตัว The M O.V.E. by Honda ศูนย์สร้างประสบการณ์เสมือนจริงแห่งแรกของแบรนด์อย่างเป็นทางการ โดยตั้งอยู่ที่โซน อี เอ็ม Class ชั้น G ศูนย์การค้า M-Sphere ใจกลางกรุงเทพมหานครนี่เอง ซึ่งพื้นที่แห่งนี้ได้รับการออกแบบเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์สู่การขับเคลื่อนแห่งอนาคต ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า พร้อมทั้งนำเสนอนวัตกรรมล่าสุดของ Honda ทั้งในกลุ่มรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้า และผลิตภัณฑ์การขับเคลื่อนล้ำสมัยอย่าง eVTOL การจัดแสดงในศูนย์การแสดงนิทรรศการนี้ก็จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Sense the Synergy ศูนย์การแสดงนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย และนอกจากนี้ยังจะมี The Move Cafe สัมผัสรสชาติแห่งความทันสมัยผ่านคาเฟ่แห่งอนาคตที่สะท้อนผ่านอาหารนำเสนอด้วยเมนูขนมหวานสไตล์ญี่ปุ่นที่รังสรรค์ขึ้นผ่านแรงบันดาลใจจากวิสัยทัศน์ของ Honda วิริยะประกันภัยได้รับรางวัลครับ รางวัล marketeer No.1 Brand Thailand สองพันยี่สิบห้า บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนรับรางวัล marketeer No.1 Brand Thailand สองพันยี่สิบห้า หมวดประกันภัยรถยนต์ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ซึ่ง Marketeer Group สื่อการตลาดระดับประเทศร่วมกับ Marketing Move องค์กรวิจัยการตลาดชั้นนำได้พิจารณามอบรางวัลนี้ให้กับบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนในฐานะแบรนด์ประกันภัยรถยนต์ที่ได้รับคะแนนสูงสุดทั้งในด้านการรับรู้ของผู้คน ความเชื่อมั่นในคุณภาพผลิตภัณฑ์และบริการ ตลอดจนความคุ้มค่าและความเป็นมืออาชีพในทุกกระบวนการจากผลการสำรวจความคิดเห็นของผู้บริโภคกว่า หกพันห้าร้อย คน ครอบคลุมทั้ง ห้า ภูมิภาค ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำการตลาดประกันภัยรถยนต์อย่างแท้จริงของวิริยะประกันภัย ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในช่วงของท่องโลกยานยนต์นี้ได้นะครับ ไปกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ ใหม่ อีซูซุ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอน อาการของแบตเตอรี่ที่เริ่มเสื่อม หลายคนคงเคยเจอเจอกับการสตาร์ทรถยนต์ไม่ติด เพราะแบตเตอรี่เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน ซึ่งจริงๆแล้วหากเราสังเกตอาการผิดปกติของระบบไฟฟ้าในรถ ก็จะสามารถทราบได้ล่วงหน้าว่าแบตเตอรี่ในรถของคุณนั้นใกล้ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนใหม่ รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ มีวิธีสังเกตอาการแบตเตอรี่ที่เริ่มเสื่อมอย่างง่ายๆ มาฝากกัน ไปชมกันได้เลยครับ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ โดยปกติแบตเตอรี่รถยนต์ส่วนใหญ่จะมีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปี ขึ้นอยู่กับชนิดและราคาของแบตเตอรี่ที่เราซื้อ ซึ่งสามารถดูได้จากฉลากหรือสัญลักษณ์ที่แปะอยู่ด้านบนของแบตเตอรี่ จะระบุวันที่เราเริ่มใช้งานแบตเตอรี่ลูกนั้นเป็นครั้งแรก ก็จะช่วยให้สามารถประเมินได้ว่าแบตเตอรี่ในรถของเราใช้งานมานานมากน้อยแค่ไหนแล้ว อาการของแบตเตอรี่ที่เริ่มเสื่อม เครื่องยนต์สตาร์ทติดยาก โดยเฉพาะช่วงเช้า หรือเมื่อจอดทิ้งไว้นานหลายวัน สังเกตได้จากตอนสตาร์ท โดยใช้เวลานานกว่าจะสตาร์ทติด หรือมีเสียงสตาร์ทดังแบบแชะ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  แล้วค่อยติด ถือเป็นสัญญาณแรกของแบตเตอรี่เสื่อม เพราะกำลังไฟมีน้อย ทำให้มอเตอร์สตาร์ทหมุนช้า เหมือนไม่มีแรง และมีอาการลักษณะนี้ทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องยนต์ แม้จะใช้งานรถเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอก็ตาม ไฟหน้ารถสว่างน้อยลง อาการนี้ในช่วงกลางคืนจะเห็นได้ชัดเจน เนื่องจากประจุไฟฟ้าในแบตเตอรี่ไม่เพียงพอ สำหรับคนที่ขับรถกลางคืนบ่อยๆ อาจจะสังเกตได้ง่ายกว่า ข้อนี้อาจจะต้องใช้การสังเกตมากเป็นพิเศษ น้อยคนนักที่จะรู้สึกถึงอาการไฟหน้าสว่างน้อยลงกว่าที่ควร กระจกไฟฟ้าเลื่อนขึ้นลงได้ช้า เพราะกระจกไฟฟ้าต้องใช้กำลังไฟจากแบตเตอรี่ เป็นอีกหนึ่งอาการที่มักเกิดขึ้นจากกำลังไฟจากแบตเตอรี่ไม่เพียงพอ จากปกติที่เคยกดทีเดียวขึ้นลงสุดอย่างรวดเร็ว กลับค่อยๆขึ้นลงช้าๆ พร้อมเสียงมอเตอร์กระจกไฟฟ้าที่หมุนแบบหนืดๆ เหมือนไม่มีกำลัง ระบบไฟในรถทำงานผิดปกติ ให้สังเกตจากไฟส่องสว่างในห้องโดยสาร ไฟหน้าจอเครื่องเสียงและไฟตามจุดต่างๆ เช่น ไฟเลี้ยวหรือไฟท้าย ซึ่งเริ่มสว่างน้อยลง บางทีก็อาจติดติดดับดับๆ รวมถึงให้ลองบีบแตรดู ถ้าเสียงเบาผิดปกติ นั่นแสดงว่ากำลังไฟจากแบตเตอรี่ของคุณไม่เพียงพอเช่นกัน ชาร์จมือถือในรถทำให้แบตเตอรี่ในรถเสื่อมจริงหรือ อีกหนึ่งความเชื่อผิดๆของคนในยุคสมาร์ทโฟน การชาร์จโทรศัพท์มือถือในรถไม่ทำให้แบตเตอรี่รถยนต์เสื่อม ในทางกลับกันอาจทำให้แบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือเสื่อมเร็วมากกว่า หากเราชาร์จไม่ถูกวิธี เราควรสตาร์ทรถก่อน แล้วค่อยเสียบสายชาร์จโทรศัพท์มือถือ และดึงสายชาร์จออกก่อนดับเครื่องยนต์ทุกครั้ง เพื่อป้องกันไฟกระชากจากรถยนต์สู่โทรศัพท์มือถือจะดีกว่าครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดก็เป็นอาการเริ่มต้นของแบตเตอรี่ที่ใกล้หมดอายุขัย เราจึงควรหมั่นตรวจสอบและสังเกตอาการผิดปกติของอุปกรณ์ต่างๆภายในรถยนต์อย่างสม่ำเสมอ จะทำให้สามารถแก้ไขและป้องกันความเสียหายของรถยนต์สุดรักของคุณได้ล่วงหน้าครับ